สวัสดีจ้า จะมาให้ดูว่าก่อนนอนใช้อะไรบ้างนะคะ ก็จะลงตัวน้ำชมพูอันนี้เลย น้ำตบชมพูที่ พูดกันก็คือชื่อจริงคือ ทูมาลีนนะคะโทนเนอร์แต่ว่ามันมีฤทธิ์ ไม่อยากให้ใช้เป็นโทนเนอร์เพราะมันเข้มข้นมาก มันจะเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยเห็นปะ คือตรงนี้จะช่วยหลักๆเขาก็คือว่า เส้นเลือดอ่อแลดูเลือดฝาดนะคะ เออ ตัวอัญมณีทูมาลีนมันจะเป็นผงขาวๆอะค่ะ <coughs> แล้วก็ บี สาม นะคะ เป็น essence ด้วย เป็นโทนเนอร์ด้วย ช่วยเตรียมผิวนะคะ <coughs> จะช่วยให้เครื่องสำอางนะซึม พอเราทาตัวต่อไปมันก็จะซึมได้ง่ายนะคะ เย็นๆซ่าๆนิดหนึ่ง ตัวนี้ชมพู อืม นะคะ paper เขาบอกว่าทำให้อุณหภูมิที่ผิวหน้าเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาตัวอัญมณีทูมาลีนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวเด็ดก็คือแซลมอนเซรั่มนะคะ ใช้ได้นานไม่ต้องใช้เยอะ <coughs> ไม่สบายนิดหน่อยนะคะ ช่วงมีประจำเดือน ทาในช่วงที่ทาแล้วก็นวดนวดไปด้วยนะคะ หลายคนบอกว่าพออายุเยอะทำไมหนังตาตกนะคะ พยายามใช้นิ้ว นวดนะคะ นวดที่ผิวหน้าของเรา เพื่อเป็นการออกกำลังกายนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้จะมีร่องเยอะอยู่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่านะคะ ตรงร่องน้ำหนักก็นวดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ามันจะมี ต่อมน้ำเหลืองนะคะ เป็นการกระตุ้นแล้วก็เส้นเลือดฝอยได้ทั่วเลย คอด้วยคอด้วย คอด้วยเนาะ คือทาให้ทั่วแล้วก็นวดตรงนี้ต่อมน้ำเหลืองจะอยู่เยอะค่ะ เดี๋ยวการนวดหน้าเนี่ยจะมาทำคลิปให้ อยากจะให้สร้างกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้านะคะ เพราะว่า ครูเปมี่เองก็เป็นสายธรรมชาติเนาะไม่ ไม่ค่อยสันทัดการเข้าคลินิกเท่าไหร่นะจ๊ะ อ่ะ รอบดวงตา total eye อันนี้ครบไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำริ้วรอยนะคะ หลักๆก็จะเป็นไอซ์ริวเมื่อกี้เซรั่มเนี่ยจะเป็นแซลมอนสเนลเนอร์นะคะอะมิโนเปปไทด์แล้วก็ในเรื่องการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวกับอีลาสตินเนี่ยสุดยอดนะคะ ที่ทุกคนถามมา เนี่ยให้เรานวดจนมันซึมนะคะ ใช้นิ้วกลางนะคะ เนี่ย เป็นการนวดแล้วก็ นวดขึ้นนวดขึ้นนะคะ จะมีไอซ์เลีวิตามินเค วิตามินอี ดีเพนตินอลนะคะ อ่าแล้วพวกกลุ่มกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิว จะไม่ใช่คอลลาเจนเติมเต็มนะ แต่มันเป็นการกระตุ้นนะคะ จบท้ายด้วยปากก็ต้องทานะคะคุณขา อ่ะ อืมเคล็ดลับปากชมพูมันเลย นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่แหละคือเคล็ดลับหน้าเงานะคะ ตื่นเช้ามาก็ จะตกใจกับหน้านิดหนึ่งเพราะว่าแบบว่าสะท้อนแสงเวอร์วังนะคะ คิดว่าเป็นขัน <laughs> ถ้วยถังกะละมังที่แบบว้าวอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็วัยย่างสี่สามลูกสองแล้วเนาะสนใจก็ทักที่เพจบิ๊กมาม่าคุณแม่นักเคมีเครื่องสำอางได้เลยจะปรึกษา สิวฝ้ากระปัญหาผิวก็ทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้า ในเรื่องความชำนาญก็ทัก dealer พี่ฟ้าก็ได้นะคะ แต่ว่าที่ที่ออฟฟิศจะเป็นแอดมินก็ตอบได้ แต่ว่าถ้าอยากได้ลึกๆก็ไปถามที่พี่ฟ้าได้เลยนะจ้าไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า